Love Like This เติมความคิดเติมความรักและเติมพลังให้เต็มไปกับเรื่องราวดีๆที่นำมาบอกเล่ากันค่ะพบกันได้เป็นประจำที่นี่นะคะและสำหรับวันนี้เรื่องที่นำมาตั้งชื่อว่าสุขนิสัยที่ดีไปฟังกันค่ะ พวกเราแต่ละคนก็จะมีนิสัยใจคอที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ นิสัยเนี่ยก็มีทั้งดีแล้วก็นิสัยที่ไม่ดี แล้วเคยคิดไหมคะว่านิสัยดีๆเนี่ยมาจากไหน บางครั้งเราก็ทำบางอย่างแบบอัตโนมัติเหมือนเป็นสัญชาตญาณเลยก็มีนะคะคือแทบไม่ได้คิดเลยว่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะมันดีหรือไม่ดีเพราะว่านั่นเราติดจนเป็นนิสัยค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าเราหวีผมหรือว่าแปรงฟันก่อนในตอนเช้า สิ่งที่เราเลือกทำซ้ำๆนั่นแหละค่ะจะกลายเป็นนิสัย เอาจริงๆก็คิดว่าตัวเองมีนิสัยดีหลายอย่างนะคะเช่นดื่มน้ำมากพอในแต่ละวันชอบที่จะดูแลบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและอธิษฐานเป็นประจำกับพระเจ้า รู้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นๆจะเป็นยังไงก็มาจากลักษณะนิสัยของเราด้วย พ่อแม่บางคนจะชื่นชมลูกๆเมื่อมีผลการเรียนที่ดี คุณแม่ของดิฉันนะคะก็จะชอบพูดถึงดอกไม้ของสวนข้างบ้านบ่อยๆนะคะก็คือจะชอบชมเขาว่าดอกไม้สวยจังเลย ทั้งสองตัวอย่างนั้นดีมากเลยนะคะเป็นนิสัยที่ดีค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงขึ้นได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะมีนิสัยที่ดีแล้วก็ยังมีนิสัยที่ไม่ดีด้วยและทั้งสองอย่างก็เกิดขึ้นมาจากการแข่งขันหรือว่าผลตอบแทนค่ะ ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะเขาจะชอบกินอาหารแบบที่ไม่ดีต่อสุขภาพเอาซะจริงๆ คือกินบ่อยมาก รู้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เหตุผลง่ายมากค่ะเพราะว่ามันอร่อยถูกปากแล้วร้านที่ขายเนี่ยก็อยู่ใกล้บ้านด้วย เขาก็เลยไปซื้อมากินบ่อยๆ เรียกว่านึกอะไรไม่ออกก็เดินเข้าร้านนี้จนกลายเป็นความเคยชินหรือกลายเป็นนิสัยนั่นเอง นิสัยการกินที่ไม่ดีก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ และนิสัยไม่ดีบางอย่างก็ทำลายความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นค่ะ อย่างเช่นถ้ามีเด็กสักคนหนึ่งที่เขาเริ่มต้นไม่เชื่อฟังพ่อแม่ครั้งแรก และพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เด็กคนนั้นก็จะทำอีกค่ะ และไม่นาน เขาก็จะกลายเป็นเด็กดื้อที่ไม่เชื่อฟัง เรื่องการพูดก็เหมือนกันนะคะ คำพูดมีประโยชน์ต่อตัวเราเอง และยังมีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักพูดให้ดี คือต้องฝึกทักษะการพูดที่ฉลาด แล้วก็ต้องพูดด้วยความเมตตาค่ะ ถ้าเราพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่นบ่อยๆ จนติดเป็นนิสัยที่ไม่ดี ก็คือกลายเป็นคนขี้นินทานั่นเองนะคะ และคำนินทาของเรานั่นแหละค่ะ ที่จะลอยไปเข้าหูเจ้าตัวเขาสักวัน แล้วคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เขาก็จะโกรธและอาจจะเกลียด แล้วก็ไม่ไว้ใจเราอีกเลยก็ได้ เริ่มมีรอยร้าวในความสัมพันธ์ทันทีเลย เห็นไหมคะ พระวจนะของพระเจ้าก็ตรัสเกี่ยวกับประโยชน์และอันตรายของนิสัยค่ะ อย่างเช่น อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ อย่าลอกเลียนแบบ พระวจนะของพระเจ้าตรงนี้นะคะกำลังบอกกับเราว่า อย่าเลือกที่จะทำอะไรที่คนเดี๋ยวนี้ทำ มันดูง่ายๆ มันดูสะดวก มันทำแล้วก็สบายใจใช่ไหมคะ เราก็ทำเหมือนคนอื่นๆเนาะ แต่พระวจนะของพระเจ้ายังบอกว่า อย่าลอกเลียนแบบคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม มีพระเจ้าเท่านั้นนะคะ ที่ดีพร้อมสมบูรณ์แบบ การเรียนรู้เกี่ยวกับพระองค์ คือต้องเริ่มตั้งแต่ความคิดจิตใจของเราค่ะ ก็คือนิสัยของเรานั่นเอง และเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงตามมาด้วยการกระทำของเราที่จะถวายเกียรติและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า น่าทึ่งใช่ไหมล่ะคะ จากความคิดเป็นการกระทำและกลายเป็นนิสัย พระคัมภีร์ยังบอกว่าการคิดแบบนี้ หรือการที่จะลงมือเปลี่ยนแปลงนิสัยอะค่ะ เป็นงานที่ยากที่ต้องฝึกและต้องมีวินัยค่ะ คนส่วนมากที่อยากเลิกนิสัยที่ไม่ดี และสร้างนิสัยใหม่ที่ดี ต้องใช้ทั้งความตั้งใจและต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่าผลที่ได้ก็คุ้มค่าค่ะ เพราะชีวิตที่เกิดผลจะทำให้เราเติบโตในการรู้จักและติดตามพระเจ้า ส่วนตัวแล้วนั่นยิ่งกว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะกลับมาพบกับ Love Like This ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ God bless you สวัสดีค่ะ